เสียงปรับใจในวันที่เรารู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ ถ้าใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอหรือยังเก่งไม่พอ ให้วันนี้เรามาฟังเสียงนี้แล้วผ่อนคลายปรับใจของเราไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มต้นด้วยการทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายร่างกายอย่างสบายๆ เพราะความรู้สึกดีไม่พอมันทำให้เราอึดอัดคับแคบกังวล รวมทั้งรู้สึกว่าเราไม่ภูมิใจในตัวเอง เราจะเริ่มต้นจากการปรับร่างกายของเราให้ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้สึกว่าเราดีไม่พอ ให้เราเริ่มต้นจากการขอบคุณตัวเอง เพราะการที่เรารู้สึกดีไม่พอ นั่นแปลว่าเรามีความตั้งใจดีที่อยากจะดีกว่านี้ เรามีความตั้งใจดีที่อยากจะเป็นคนที่เก่งกว่านี้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย ขอบคุณตัวของเราเองที่มีความตั้งใจดี ให้เราค่อยๆปรับจูนร่างกายของเราไปสู่ความผ่อนคลาย ใครที่สะดวกหลับตาลง ก็หลับตาปิดเปลือกตาอย่างผ่อนคลาย เราจะค่อยๆใจเย็นๆกับตัวของเรา ให้ความผ่อนคลายกระจายไปถึงทุกเซลล์ในร่างกายของเรา ผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อนคลายสบายสบาย ความรู้สึกที่ดีไม่พอ เก่งไม่พอ เป็นความรู้สึกจากมุมของเรา บางครั้งเรามองสิ่งที่เราขาดมากกว่าสิ่งที่เรามี เรามองเห็นสิ่งที่เรายังไม่มี โดยลืมไปว่าเราก็มีสิ่งดีๆในชีวิตของเรา เราก็มีเรื่องดีๆในแต่ละวัน การที่ลืมนึกว่าเรามีสิ่งดีๆ มีเรื่องดีๆ ก็จะทำให้เรารู้สึกขาดพร่อง รู้สึกว่าคนอื่นเขาดีไปหมดเลย เขาเก่งกันหมดเลย เหลือแต่ตัวเรา ที่ไม่มีอะไรดีเลย ให้เราค่อยๆปรับจูนความคิดของเรา กลับมาอยู่กับสิ่งที่เรามี กลับมาอยู่กับสิ่งที่เราเป็น ลดความคาดหวังในตัวเอง ลดความกดดันในตัวเอง มันเป็นเรื่องธรรมดา ที่ทุกคนมีทั้งความเก่งไม่เก่ง บางครั้งมันก็แค่ยังไม่ใช่เวลาของเรา บางครั้งเราก็ทำสิ่งนั้นได้ดีแล้ว เพียงแค่เราอาจยังไม่พอใจ แต่ไม่ว่าอย่างไร ก็ขอบคุณตัวของเราเอง ที่อยากจะดีขึ้น ที่อยากจะเก่งขึ้น ขอบคุณนะ ขอบคุณตัวเรา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย ให้เราผ่อนคลายกล้ามเนื้อตั้งแต่ศีรษะของเรา หน้าผาก ขมับ ดวงตา ใบหน้า ให้ผ่อนคลาย สบายสบาย ผ่อนคลายลำตัวของเรา แขนขาจนถึงเท้าผ่อนคลาย พาใจของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับร่างกายของเราอย่างผ่อนคลาย ผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อนคลายสบายสบาย ให้เรารู้สึกรักตัวของเราเอง เท่าที่เรามี เท่าที่เราเป็น มองหาเรื่องดีๆในวันนี้ มองหาจุดดีๆของตัวเอง เรารักตัวเองในแบบที่เราเป็น เพราะเราก็คือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง พาใจของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย สบายสบาย ผ่อนคลายสบายสบาย ยิ้มให้กับตัวของเรา แล้วค่อยๆลืมตาขึ้น ด้วยความสดชื่นมีพลังกันนะคะ